สวัสดีครับกลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุยแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปไปมาๆระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ ก็เรียกว่านะครับโน้ตบุ๊กในยุคนี้ มันสดใหม่ มันมาเร็วมากๆเลยทำให้ คนที่จะซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งอะเนาะต้องทำการบ้านกันสักหน่อยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เพราะว่าล่าสุดผมไปที่งาน Computex มา ไปจับตัวจริงมาแล้วกับ ASUS Zenbook S16 สเปคเป็น AMD Ryzen AI 9 HX 370 คือ เป็น CPU AMD Gen ล่าสุดนะครับ เป็น Zen 5 แล้ว ชื่อว่า Stick Point Code Name ของเขาเนี่ย มันล้ำ <coughs> มันแรงนะครับ มันใหม่ จอก็เป็น OLED 3K 120 Hz พรีเมียมเวอร์เวอร์โคตรโคตร เบาเพียง 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นเอง <coughs> ถือว่านะครับเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยถ้าใครกำลังมองหาแบบ ขอแบบบางเบานะครับ ขอแบบพรีเมียม ผมว่าตัวเนี้ย ตอบโจทย์เลยสำคัญก็คือ มีพลังในการประมวลผลด้าน AI ที่สูงมาก ๆ นะครับ เพราะว่าทาง AMD เนี่ยเขาตั้งใจพัฒนามาในส่วนนี้โดยเฉพาะ เพิ่มค่า TOPS เนี่ยนะครับ เฉพาะตัว NPU เนี่ยถึง 50 เลยนะ ถือว่าแรงกว่า เจนก่อนๆที่มีขายอยู่ในตอนนี้พอสมควรเลย ฉะนั้น <coughs> ถ้าใครอยากได้ โน้ตบุ๊กพรีเมียม สักเครื่องหนึ่ง ที่ขอแรง ขอสดใหม่ ขอไม่เคยมาก่อนนะครับ ผมว่าน่าสนใจ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมองหาโน้ตบุ๊กที่ สไตล์แบบ เทียบเคียงกับMacBook ได้ ผมว่าตัวนี้ก็โอเคนะ คือถ้าเทียบสเปคจริงๆอ่ะ เอาตรงๆคือมันแรงกว่า นะครับ ในเรื่องของตัวสถาปัตยกรรมคนละอย่างก็จริงนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า ทาง AMD Ryzen ตัวใหม่นี้นะครับ Battery Life ก็ ไม่ได้เป็นรองในส่วนของตัวที่เป็น ARM Architecture ขนาดนั้น นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ต้องรอทดสอบตัวจริงกันก่อน ผมไปจับตัวจริงมา โอ้โห มันดีมากๆเลย มันได้ความแบบ หรูหรานะครับ มีอยู่2สีสันด้วยกัน ผมขออนุญาตอ่านชื่อนะครับ ผม จำไม่ได้ คือเป็นสีเทาสีเงินแหละนะ ชื่อซู มาเอียเกรนะครับ แล้วก็ Scandinavian White นะ เป็นโทนนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ตัวเครื่องเองก็ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นแบบเกรดดี ซึ่งเป็นเซราลูมิเนียมนะครับ เป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างเซรามิก แล้วก็อลูมิเนียม ชื่อว่าเซราลูมิเนียม ที่ทางASUS ก็ได้พัฒนาต่อยอดมา แล้วก็อนาคตก็น่าจะนำไปใช้กับ โน้ตบุ๊ก ในอีกหลายๆรุ่น อย่างเช่นพวกตระกูล Zenbook นะครับ บางและเบาด้วย แล้วก็แรงด้วยนะครับ ผมพามาดูตัวดีไซน์ก่อนดีกว่านะครับ ดีไซน์ <coughs> โห มัน thin and light มากๆเลยนะครับ <coughs> โอ้ย เสมหะเยอะขออภัยนะครับ คือสัมผัสเนี่ย เป็น feel อลูมิเนียม ถ้าผมเทียบเคียงก็จริงๆมันก็ feel like แบบพวก MacBook เหมือนกันนะ แต่ก็มี texture ที่ต่างออกไป Surface อย่างเช่นพวก Microsoft Surface ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ก็ต่างออกไป แต่เขาไม่ได้บอกว่าผสมผสานจากอลูมิเนียมเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าตัวนี้เขาบอกเลยว่าเป็นเซราลูมิเนียม ก็คือเป็นการ blend นะครับ ร่วมกันมานะครับ สวยนะครับ คือจับแล้วต้องชอบอ่ะสำหรับสัมผัสแบบนี้นะ ฝาหลังเองก็ยังใช้ โลโก้ ASUS ฉลองครบรอบ 30 ปีเนี่ย ตัวใหญ่ๆอยู่เป้งๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นผิวแบบด้านนะ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณหนึ่งนะครับ USB Type C 4.0 นะครับ 2 พอร์ต HDMI เสมอตัวเครื่องเลยเห็นไหม แล้วก็มีพอร์ตช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นไฟสถานะ USB Type A 1 ช่อง และ SD Card Reader นะครับ คนที่เป็นแบบสาย Creator เป็น YouTuber TikToker เป็น Video Editor เป็นช่างภาพอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย SD card เขาใช้บ่อยมาก ตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าเนี่ย สาย Creator ต้อง มองเป็นตัวเลือกแรกๆเลยทีเดียวนะ ด้านในตัวเครื่องนะครับ บริเวณ Palm Rest ตรงนี้เขาขายของเยอะเลยนะ มันจะเป็นการทำกระบวนการด้วยเครื่องจักร CNC กว่า 3,500 รูนะครับ ซ้อนกันในนั้น เป็นช่องที่ดูดอากาศเย็นแล้วก็เป่าลมร้อนออกไป มีโลโก้ ASUS ฉลองครบรอบ 30 ปีอยู่ 1 จุดด้วยกัน แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊ก sizing 16 นิ้วที่ไม่มี numpad เห็นไหม ไม่มี numpad ไม่เน้น เราไม่เน้นนะครับ แต่ด้วยตัวเครื่องเองเนี่ยมันดูสมมาตรแล้วก็สวยสวยจริง ๆ นะ มีปุ่ม Copilot แล้วก็มี touchpad ขนาดบักเอฟเลย บักเอฟนะครับ ใหญ่มาก ๆ นะ นั่นแหละ เอาว่าดูแล้วน่าจะใช้งานได้เป็นอย่างดี <coughs> นี่คือตัวสี White แล้วกันนะ Scandinavian White แล้วก็ Sumire Grey นะครับ มันก็ไม่ถึงกับดำ มันออกเทาเข้มๆหน่อยนะ ก็ดูสวยแบบหนึ่ง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามาขายไทยแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งสองสีไหมนะครับ แต่เอาเป็นว่าดีทั้งคู่เรื่องของสีสัน น้ำหนัก 1.5 กิโลกรัม ความบางอยู่ที่ 1.1 เซนเท่านั้นเอง ถือว่าบางมากนะครับ หรือว่า 11.1 มิลลิเมตรนะครับ AI Engine นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ก็เป็น Ryzen 9 Ryzen AI 9 HX นะครับ ที่ทรงพลังอย่างที่ไม่มีมาก่อน สำคัญเลยตัวการ์ดจอก็แรงด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็น Radeon 890M เป็นสถาปัตยกรรมเป็น RDNA 3.5 แล้วนะครับ แรงพอๆกับการ์ดจอแยกที่เป็น GTX 1650 จริง ๆ นะ Windows เสียบ Home นะครับ ตัว NPU เนี่ย XDNA ถึง 50 TOPS แล้วก็ถ้าทำงานร่วมกับตัว CPU แล้วก็ตัว GPU เนี่ย จะมีความแรงถึง 80 TOPS เยอะกว่าที่มีตอนนี้เยอะมาก ๆ นะครับ เยอะกว่าฝั่งที่เป็น Qualcomm Snapdragon ด้วย Sierra Lumina เหมือนเนาะหน้าจอนะครับ บอกไว้แล้ว Touchpad ใหญ่นะครับ ซ่อนปุ่มเอาไว้ ลำโพง Sound by Harman Kardon นะครับ แล้วก็เป็น 6 ตัว Tweeter 2 ตัว Woofer 4 ตัว ผมลองฟังแล้ว ผมว่าตัวเนี้ยให้เทียบเคียงเรียงกันได้นะ เสียงดีมาก ๆ เลยนะ เสียงดีเหมือนพวก MacBook Pro เลยอะ อันนี้ว้าวนะ เพราะปกติแล้วโน้ตบุ๊ก Windows เสียงเนี่ยผมพูดตรงๆนะ มันก็ยังเป็นรอง MacBook อยู่ดีพูดถึงเฉพาะตัวลำโพงที่ติดเครื่องมานะ เหมือนเขา tune up ไม่ได้อร่อยมาก แต่ว่าตัวเนี้ยทำได้ดี แต่เดี๋ยวขอลองฟังอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ตัว ROG Zephyrus เนี่ย G14 แล้วก็ตัว G16 เนี่ย ลำโพง 6 ตัวเหมือนกัน ASUS ก็สามารถ tune up มาได้เป็นอย่างดี นั่นแหละ เอาว่าเรื่องลำโพงผม เริ่มจะไว้ใจ ASUS แล้วนะครับ วิดีโอค่อยว่ากัน อื่นๆล่ะอ๋อก็พวก แนวทางแนวคิด inspiration ต่างๆ ในการดีไซน์ เรื่องของระบบและความร้อนเนี่ยมีการสื่อสารด้วยภาพที่ดูเป็นแบบ จากวัตถุที่เป็นธรรมชาตินะ ทำได้สวยนะครับ เซราลูมิเนียม เขาก็คุยแหละว่าเป็นการผสมผสาน ระหว่างสองอย่างนี้นะครับ สัมผัสเนี่ย มันทั้งแบบพรีเมียม ทนทานนะครับ แล้วก็ให้ตัวสูง ผมไปดูในแลบมาแล้วแหละ เขาลองบิดตัวเครื่องด้วยเครื่องจักรดูนะ บิดอย่างเงี้ย ใช้ได้นะครับ ยืดหยุ่นเหมือนกัน สีสันก็มีแนวคิดมาเนาะ คอนเซปต์นะครับ ซึ่ง บอกผมหน่อยว่าชอบสีอะไรกัน อยากให้ ASUS ไทยเอาสีอะไรเข้ามาขายดีกว่า ถ้าต้องเลือกนะ ความบางบางมากนะครับ เบาก็เบามากอ่ะโน้ตบุ๊กจอ 16 นิ้วนะครับ ขอย้ำไม่ OLED ด้วย ไม่ใช่แบบโน้ตบุ๊กจอ 13 14 นิ้วอ่ะ นี่มันจอ 16 นิ้วนะ เบากว่าหน้าจอ 14 นิ้วบางรุ่นของบางแบรนด์อีกใช่ไหมล่ะ วิศวกรรมภายในก็เรียกว่ามีการยัดเข้าไป ผมก็ไปดูเขาแหละเขาผ่าเครื่องมาให้เห็นนะครับ ผมไปใน headquarter ของ ASUS เขานะครับ เมนบอร์ดเล็กนิดเดียวเองจริงๆนะ เมนบอร์ดเนี่ยมัน แค่ฝ่ามือเหรอมั้งนะ แต่เขายัดทุกอย่างลงไปได้นะครับ แน่นอนแรมก็ onboard มา ไม่ต้องแปลกใจ LP DD5X นะครับ 7,500 เมกะเฮิรตซ์ พัดลม2ตัว มี heat pipe นะครับ มีแบตเตอรี่ มีลำโพงอยู่ คือ อย่างแน่นน่ะ แล้วก็เบาด้วย อ๋อมี graphene sheet เรื่องของการกระจายความร้อนด้วยนะครับ ultra slim เป็น vapor chamber ใช้ได้ใช้ได้ งานดีนะครับ โอเค นี่ด้วยเครื่องจักร CNC นะครับ ฉลุลงไปใช้คำนี้ ให้มันพรีเมียมมากๆนะครับ Superior AI แน่นอน CPU นะครับ Ryzen AI 9 HX 370 แหมมันเป็นตัวที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก gaming อยู่บนโน้ตบุ๊กบางเบา อยู่บนโน้ตบุ๊กแบบหลายๆกลุ่มเลย ค่อนข้าง dynamic ผมเข้าใจว่าอยู่ที่การอัดไฟของแต่ละประเภทของโน้ตบุ๊กนะครับ แรม 32 SSD 2 TB แบบจัดเต็มสุดแล้วเนาะ แบตเตอรี่ 78 วัตต์อาวนะครับ การ์ดจอนี่ไม่ได้บอกเนาะ จริงๆ น่าจะอวดหน่อย เพราะว่าเป็นตัว Radeon 890M ซึ่งแรงกว่ารุ่นก่อนๆอย่างตัว 780M ไปอีก step หนึ่งนะครับ Wi-Fi 7 ด้วยเชื่อมต่อแบบไร้สาย CPU ก็เป็นแบบ 12 core 24 thread นะครับ <coughs> AI AI PC นะยุคนี้นะครับทำงานจากตัวทั้ง NPU ที่แรงกว่าเดิมนะครับ มี Copilot รองรับในตัว Windows เลย แล้วก็พวกแอป ASUS AI ต่างๆ พวกลดเสียงรบกวนนะครับ ให้ภาพคมชัดสูงขึ้นหรืออื่นๆ ปรับโหมดการใช้งานใช้แบบอัตโนมัติ แล้วก็จากการที่มี NPU มันก็จะรองรับแอปพลิเคชัน หรือว่าแพลตฟอร์ม AI ต่างๆ ที่อนาคตเนี่ยต้องได้ดึงพลังของ NPU มาใช้งานแน่นอนนะครับ ทุกๆอย่างเลยจริงๆแล้ว ทุกๆอย่างเกี่ยวกับสาย Creator AI จะมามีบทบาทมากๆเลย ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดตัดแล้วว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นมี NPU ไหมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มี NPU หรือไม่นะครับ Smart Gesture อ๋อ ก็สามารถปรับความสว่างที่ขอบตัวเครื่องได้เลย หรือว่าลดเสียงเพิ่มเสียงก็ได้ที่ขอบซ้ายและขวานะครับ บนล่างก็จะเป็นการแบบ scroll วิดีโอสำนองนั้น มี IR Camera สแกนใบหน้า Microsoft Pluton เพื่อความปลอดภัยนะครับ AI Sense นะครับ มีการใช้กล้องมาจับเราว่าตอนนี้เราอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่หน้าเครื่อง เครื่องก็จะล็อกให้อัตโนมัติ พอเรากลับมาสแกนหน้าใหม่ ก็จะติดแล้วนะครับลำโพง ผมภาพนี้มันทำร้ายจิตใจผม เอาโน้ตบุ๊กไปเล่นบนที่นอนนะครับ แต่ก็พอได้แหละ คืออย่างนี้ ถ้าเราเอาไปดูคอนเทนต์ทั่วๆไป ผมว่าโอเค เพราะว่าพัดลมอาจจะไม่หมุนด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าหาอะไรแข็งๆรองก็ดีกว่า เพราะว่าที่นอนเนี่ยมันก็จะมีการอุดช่องรูเอาไว้ไหนจะพวกเส้นใยผ้าติดเข้าไปอีกแต่ถ้าทำงานหนักๆยังไงซะก็ไม่ควรทำบนที่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ถูกสรีระอันหนึ่งนะครับปวดคอด้วย แล้วก็พอมันทำงานแบบ full load เนี่ยมันก็จะดูอากาศเข้าไป ซึ่งจะตันด้านล่างเนาะ อ่ะตรงนี้ประเด็นคือพัดลม 6 ตัว Dolby Atmos Dolby Vision นะครับลำโพงก็เรียกว่า คุณภาพเสียงดีชัวร์ผมคาดหวังนะ ผมเชื่อด้วย ผมฟังแล้ว แต่ผมฟังในงานไง แต่ว่าเสียงมันดังอ่ะ แต่ผมพอฟังว่า มันน่าจะโอเคเลยนะ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ all day every day พอเชื่อมต่อก็ถือว่าให้มาเยอะ USB-C 4.0 เนี่ย Thunder เทียบเท่า Thunderbolt 4 นะครับ แล้วก็ Full Function ทำได้ทุกอย่าง และมี SD card มาด้วย อันนี้ดีมาก ๆ เลย แต่เขาไม่ได้บอกความเร็วนะ เดี๋ยวผมลองไปหาดูอีกทีดีกว่าว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะครับ เท่าใด Wi-Fi 7 อันดีกว่า Wi-Fi 6 นะครับ ชัวร์อยู่แล้ว แต่ว่าที่บ้านเราเตอร์ไม่รองรับเนาะ พูดเบาๆสักหน่อย อื่นๆนะครับ Windows 11 Home ติดเครื่องมาเลย จริงๆก็จะมี Ryzen 9 360 ด้วยที่เป็นสเปครองนะครับ ก็จะแรงน้อยกว่า แล้วก็การ์ดจอก็จะแรงน้อยกว่าเห็นไหม หน้าจอ 16 นิ้วนะครับ ถ้าเมืองนอกเนี่ยอาจจะมี ตัวที่รองรับ touch screen ได้ด้วยนะครับ แรม 32 ติดเครื่องมาเลย แต่ว่าก็จะมีเริ่มต้นเป็น24 ก็มี <coughs> SSD 1 หรือ2 เทราไบต์ อ้อเป็น SD 4.0 ก็วิ่งไม่เต็ม ผมจำไม่ผิด มันจำแต่ว่า วิ่งประมาณ 300 กว่าเมกะไบต์นะ ถ้าเป็น SD 7.0 จะวิ่งประมาณ 700-800 เมกะไบต์นะครับก็วิ่งไม่เร็วสุดแล้วกัน แต่ก็โอเคใช้ได้ คีย์บอร์ดมีไฟนะครับ เป็นสีขาวแหละนะครับ มีปุ่ม Copilot เว็บแคม Full HD มี IR Camera ลำโพง แบตเตอรี่ น้ำหนักนะครับ ความบางอ้อ มีความเป็นลิ่มนะครับ หมายความว่าบางสุดเนี่ย 1.19 ถึง 1.29 เซนติเมตร ก็บางโคตรๆแล้วแหละนะครับ มีความทนทานแบบ military grade ตกกระแทก ฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นนะครับ หมดแหละ อ่ะ ปิดท้ายที่ตัววิดีโอแล้วกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่า ดูลงตัวแล้วก็ เซ็กซี่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยณตอนนี้นะ เรื่องของความน่าใช้งานเนี่ย ผมว่า หลายคนรอ คือ บางคนมีงบประมาณในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่มันสูงสักหน่อยแล้วกัน ผมว่าตัวนี้น่าจะ 50,000 up นะครับ แต่ถามว่ามันลงตัวแล้วจบไหมผมว่าจบได้เลยเว้ย แรง CPU ใหม่ การ์ดจอก็ใหม่นะครับ ตัวเครื่องก็ใหม่ รองรับงาน AI อีก พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณนึงแล้วล่ะ หน้าจอก็ดี ลำโพงก็เยี่ยม แบตเตอรี่ก็นาน คือถ้าคุณไม่เล่นเกมอ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะใกล้เคียงคำว่า perfect เลยก็ได้นะ ยังไงก็รอแบรนด์อื่นๆมาสู้กันต่อ เพื่อแบบแหม Zenbook มันจะกินตลาดไปซะหน่อยเนาะนะครับ คือมันต้องมีเรียกว่า คู่แข่งกันหน่อยนะตอนเนี้ยคู่เทียบอะจอใหญ่และบางและเบาเนี่ย MacBook 15 นะไหมวะ MacBook Air 15 ผมว่า MacBook Air 15 แรงน้อยกว่าตัวนี้แน่ๆนะครับตัวชัวร์กราฟิกก็เป็นรองแน่ๆยี่ห้ออื่นเนาะต้องขอจอใหญ่แบบ 16 นิ้ว แล้วก็หรือ 15 ก็ได้อะแต่เขาบางแล้วก็เบาด้วยอะคือพรีเมียมไม่ยากเว้ย นี่ผมนั่งคิดอยู่นะเนี่ย นึกไม่ออกเว้ย Dell XPS 16 ไม่ใช่อ่ะ มันก็เป็นในกลุ่มนั้นแสนกว่าบาทแล้ว มันก็คนละกลุ่มอ่ะ มันมีการ์ดจอแยกด้วยอ่ะนะนั่นแหละ เอาว่าระหว่างนี้เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็มาบอกกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ไอ้โป้งขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ